โอเค ก็จะมาแกะกล่องพัสดุนะ ไม่ใช่กล่องสุ่มนะทุกคน นี่คือต้นไม้ที่เราจะเอามาปลูกนะคะ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่า <laughs> ชุดปลูกนะ ทุกอย่าง ยี่สิบบาท อันนี้ก็เอามาจากทุกอย่าง ยี่สิบบาทเหมือนกัน ทุกอย่าง ยี่สิบบาท หมดเลย ตะกงตะกร้า ไว้ข้างล่างก่อนดีกว่า
Free time.
ก็อันนี้ก็คือพัสดุที่เราสั่งมานะ แกะกันเลยดีกว่า มูลค่า สามร้อยยี่สิบเก้า หรือ ยี่สิบหก นี่แหละ เพื่อนๆรวมค่าดินด้วยนะ จำไม่ได้แล้ว ได้ซื้อห้าต้นแล้วเขาแถมฟรีอีกหนึ่งต้น เป็นกุหลาบหินนะคะ พืชอวบน้ำ เขาเรียกพันธุ์อะไรอะ ดูจะเลี้ยงยังไม่รู้จักเลย มือใหม่ของจริง ท่าดา นี่แล้ว อุ้ย มีอะไรด้วยอ่ะ อุ้ยนี่คือของฟรีใช่ไหม คือตื่นเต้นกับของฟรีก่อนเลยอันดับแรก มาดูกันดีกว่า อุ้ย รู้สึกว่าบอบบางมาก แต่เท่าที่ดูเขาบอกว่า เท่าที่ศึกษามาจากใน YouTube นะ เรามือใหม่จริงๆนะ ถ้าทำอะไรผิดต้องขออภัยด้วยนะ ใครมีอะไรแนะนำ อุ้ย ใครมีอะไรแนะนำกันเข้ามาได้นะจ๊ะ นี่เห็นหรือเปล่า น่าจะเห็นอยู่นะ ทาดา ก็คือเราต้องเอาดินออกใช่ไหมอะ ต้นแรกนะคะ ต้นแรกผ่านไป เรียกว่ามือใหม่ก็ยังไม่ต้องซื้อ ต้นที่แบบมีราคานะ แต่ว่าใจอะอยากได้ที่มันมีชื่อด้วยอะ เขาเรียกว่าอะไร ชื่อพันธุ์ ชื่ออะไรอย่างเงี้ย ใจอยากให้เป็นแบบนั้น อืม ตรงปกปะเนี่ย อ่ะนะ น่าจะตรงแหละ คือเขาห่อให้อย่างดีมากนะคะ แถมกระถางให้ด้วย เพราะว่าเราบอกเลยว่าเราเป็นมือใหม่นะ ไม่มีแม้แต่กระถางใส่ต้นไม้ <laughs> เขาก็เลย เออ ให้ฟรีกระถางมานะคะ ส่วนดินนี่เราซื้อเอานะ แล้วคือเขาขายดีนะคะ ร้านนี้ซื้อใน ไอ จี อ่ะ จะขึ้นไว้ให้นะคะ คือของเขาหมดจริงๆ จริงๆ อยากขอที่แบบที่โรยหน้าดินแล้วก็อะไร อุ๊ย มีต้นเล็กๆด้วย อุ้ย น้องต้นเล็กน่าสงสารน่าจะตายไหมอะไม่หรอกเนาะ มาอยู่กับเรานี่แหละมันถึงจะตาย <laughs> เริ่มมีใบเหลืองๆแล้วนะ เฮ้ยเขาให้เรามากี่ต้นอะเราสั่งแค่ห้าต้นเองนะ ทำไมมันดูเหมือนเยอะจัง ดูว่าเขาแถมอีก โอ้ย ขอความรวดเร็ว นิดนึงนะ ก็ถือว่าเป็นการห่อที่ดีเลยเพื่อนๆ เราเอาเราบอกเขาว่าพันธุ์เดียวกันหมดเลยนะคะพันธุ์หลักคือพันธุ์เดียวกันนะจำชื่อไม่ได้ อ๋อรู้แล้วนึกออกแล้ว Echeveria นะคะ ชื่อพันธุ์ว่า Echeveria แล้วก็ ส่วนพันธุ์ย่อยอ่ะคือคนขายเขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเราก็เลยบอกว่างั้นขอแค่ Echeveria ก็ได้ค่ะเดี๋ยวเลี้ยงไปเลี้ยงมาเดี๋ยวมันก็เห็นเองว่าว่าพันธุ์อะไรบ้างแล้วก็ไปศึกษาเพิ่มเพราะจริงๆอยากได้ที่แบบมีชื่อพันธุ์อะไรอย่างเงี้ยพอเราก็จะตั้งชื่อน้องด้วยแล้วก็เขียนชื่อพันธุ์ติดไว้ด้วย แต่เขาบอกว่าถ้ามาก็ให้แกะแล้วก็ น่าจะเอาดินออกแล้วก็เหมือนว่าเขาเรียกอะไรนะ ปล่อยให้น้องผึ่งลมผึ่งอะไรไว้เงี้ยสักหนึ่งถึงสองวันนะคะแล้วค่อยเอาลงปลูก วันนี้เราก็มา unbox แล้วก็จะผึ่งน้องไว้ตามที่เขาบอกเลยเพราะว่า เราก็ไม่อยากรีบทำอ่ะเพราะว่า เขาเรียกว่าหินที่เรา ที่เราจะเอาอ่ะก็ยังไม่มีเลยอ่ะ สงสัยต้องแกะออกมาหลายรอบแน่เลย หินภูเขาไฟแล้วก็ยังไม่มีคือความไม่พร้อมหลายอย่างมากสำหรับมือใหม่นะ หินภูเขาไฟเบอร์ศูนย์สองนะคะที่เราสั่งไป เพื่อที่จะรอกระถางเฮ้ยต้นนี้น่ารักเลย เฮ้ยต้นนี้สวยอะเหมือนจะแข็งแรง <laughs> โอเคเหมือนจะแข็งแรงแต่ไม่รู้อยู่กับเราจะอยู่รอดหรือเปล่านะ มันต้องรอดสิ ต้นสุดท้ายแล้วหูเราสั่งห้าต้นทำไมมัน ทำไมมันให้เยอะจังอะ เดี๋ยวจะขึ้นไว้นะคะว่าสั่งเขาต้นอะไรบ้างแล้วมาช่วยกันดูว่าตรงว้า กีบหลุดไปแล้วใบหลุดไปแล้วใบหนึ่ง แต่คือจากที่ศึกษามาพี่เขาก็ทำดีนะเพราะว่าเขาบอกว่าขนส่งต้นไม้มันต้อง โหต้นนี้จะอยู่ไหมเนี่ย อันนี้ต้องเป็นต้นมะพร้าวอะไรที่เขาบอกอะนะโอ้ยใบหลุดแล้วหนึ่งสองว้าย แต่ว่าใบนี้เราจะลองมาวางทิ้งใบไว้ เผื่อมันจะขึ้นอีกต้นนะคะ นี่เผื่อมันจะขึ้นอีกนะ เนี่ยเดี๋ยวจะลองไปวางวางไว้ อุ้ยเหลือแค่นี้เองอะ เฮ้ยรอดมาถึงนี่ก็ดีแล้ว โอเค ก็ถือว่า หมดยังอะ หมดแล้ว นะคะ เขาให้กระถางมากี่อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ได้เจ็ดต้นเลยเหรอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เออจริง โอ้ น่ารักมากนะคะ ฟรีกระถางให้เราด้วยเนาะ ไม่ใช่ออกจากกระถางนี้แล้วก็ใส่เหมือนเดิมมาเนี่ย มาดูดินดีกว่า สั่งดินไปเหมือนกัน ตอนแรกอะคิดว่าดินจะมาถึงหลังน้อง เขาบอกว่าให้พักน้องไว้นะคะ แล้วรอดินมา แล้วค่อยลงปลูกประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน แต่สรุปดินมาถึงก่อนจ้า <laughs> และน้องก็ เพิ่งมาถึงวันนี้เลย ก็ถือว่าเร็วอยู่นะคะ อุ้ย มีอีกชั้นอ่ะเนี่ย ไม่ใช่แกะออกมาดินหล่นนะ คงไม่ คงไม่เป็นแบบนั้นหรอก โห แพ็คมันดีมาก จริงๆอะเอฟไปหลายร้านมากเพื่อนๆ ทั้งๆที่ ก็รู้ตัวแหละว่าเป็นมือใหม่นะคะ แทนที่เราจะเริ่มแบบน้อยๆ แต่พอมันเห็นแล้วมันก็หลงอะ เพราะว่ามันก็ต้นสวยๆหลายต้นใช่ไหม นี่ ท่าดาออกมาแล้ว ครึ่งโลนะคะ จากที่ดูก็คือเขาก็ทำมาดีอะ ก็คือมันแห้งมันไม่ได้ชื้น เราอาจจะเอาไปตากอีกสักนิดนึง ก็อาจจะแบบกลัวมันมีพวกเชื้อราหรือพวก อะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้เห็นไหม เห็นแต่ขยะไม่เห็นอะไรเลย นี่นะคะ ก็เราก็จะทำการ เขาเรียกว่าเอาดินออกจากน้องๆเนาะ แล้วก็ยังไม่ได้ตัดรากอะไรหรอกค่ะ เขาบอกว่าให้ผึ่งไว้ก่อน แล้วเราจะทำเอายังไงดีกับอันนี้ดี ไว้ก่อนเหมือนกัน <laughs> และสรุปอันนี้คือปุ๋ยหรือว่าคือเมล็ดพันธุ์หรือคืออะไรใครบอกได้บ้าง คืออะไรอ่ะ เขาไม่บอกอะไรเลย เขาแค่บอกหัวใจหลัก น้ำแสงแดดดิน น่าจะ น่าจะเมล็ดพันธุ์หรือปุ๋ย ไม่รู้อีก นะ อ้าว ดินเต็มเลย มือใหม่ต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ ทาดา เราก็จะเอาดินออกจากน้อง นะ เคาะดินออก